สวัสดีค่ะน้องๆ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ของช่อง สี่ ALTV กับพี่แพรวและบรรยากาศสดใสยามเช้าในโรงเรียนแบบนี้ค่ะ
วันนี้พี่แพรวมากับรายการใหม่ค่ะ ขอเปลี่ยนบรรยากาศมาเปิดรายการในโรงเรียนนิดนึง ขอออกจากสตูดิโอหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยรู้สึกคิดถึงบรรยากาศในวัยเรียนเลยอยากจะมาเดินซึมซับบรรยากาศซะหน่อยค่ะ
พี่แพรวจำได้ว่าตอนเป็นเด็กนักเรียนนะคะ มักจะมีคำถามขึ้นมาเสมอเลยว่าโตขึ้นอยากจะเป็นอะไรคำตอบของพี่แพรวและเพื่อนๆ ก็มักจะตอบไปว่า ยังไม่รู้ หรือไม่ก็วนเวียนอยู่กับอาชีพหลักๆ ไม่กี่อาชีพค่ะ มาถึงตอนนี้ถ้าถามแบบนั้นจะได้คำตอบว่ายังไงกันบ้างนะ
โตขึ้นอยากเป็นหมออะค่ะ
อยากเป็นทหารค่ะ
เภสัชค่ะ นักบัญชี
เป็นทูตค่ะ เป็นนักดาราศาสตร์ครับ สถาปนิกค่ะ
ผู้พิพากษาครับ
นักการเมืองค่ะ เป็นดาราค่ะ
ใช่ค่ะ น้องๆ ยุคใหม่เนี่ยก็เริ่มคิดถึงเป้าหมายเกี่ยวกับอาชีพในอนาคตมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคงจะดีไม่น้อยเลย ถ้าเกิดว่าน้องๆ เนี่ยมีเส้นทางให้เลือกมากขึ้นค่ะว่าเอ๊ะโตขึ้นเนี่ยอยากจะประกอบอาชีพอะไร และหนึ่งเส้นทางนะคะที่น่าสนใจมากที่หลายคนเนี่ยอาจจะมองข้ามไป นั่นก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับอาชีพช่างค่ะ และนี่คือรายการโรงเรียนนานาช่าง รายการที่จะพาน้องๆนะคะ ไปบุกเอาความรู้ แล้วก็แรงบันดาลใจจากบรรดาช่างมืออาชีพในหลากหลายแขนงค่ะ ที่น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ ได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับช่างในวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอไปถามน้องๆ ดีกว่าว่าน้องๆ ในวัยนี้เนี่ยเขาสนใจอาชีพช่างอะไร จะเป็นช่างที่เราจะพาไปทำความรู้จักวันนี้หรือเปล่านะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องๆ จากโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆ นะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาถามน้องๆ ว่ามีความสนใจในอาชีพช่างอาชีพอะไรกันบ้าง เพราะว่าน้องๆ วัยนี้เนี่ยก็ถือเป็นวัยที่กำลังอยากรู้อยากเห็น แล้วก็ต้องมีอาชีพในฝันในใจใช่ไหมล่ะคะ อยากเป็นอาชีพช่างอะไร
ช่างประปาครับ เพราะว่าช่างประปานี้ตอนนี้น้ำของเราเป็นปัจจัยหลักในการใช้ชีวิตครับ ถ้าเราขาดน้ำไปก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยครับ
ช่างไม้ค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันนะคะมีการใช้เฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับเรื่องของไม้มากขึ้น เช่น บานประตูของเราก็มีการใช้ไม้ใช่ไหมคะ มันก็คือเป็นส่วนหนึ่งของบ้าน คือถ้าเราขาดบานประตูที่เป็นไม้เนี่ย มันก็จะไม่ครบองค์ประกอบของบ้าน
ช่างตัดผมครับ คิดว่าเป็นอาชีพที่แบบอนาคตก็จะไม่ตกงานเพราะว่าแบบหุ่นยนต์ไม่สามารถทำได้ครับ
ช่างไฟฟ้าค่ะ ทุกวันนี้เราจะสังเกตได้ว่าไฟฟ้าเป็นพลังงานที่เข้ามาแทนที่พลังงานอื่นๆ ก็เลยคิดว่าในอนาคตน่าจะเป็นที่ต้องการนะคะ
ช่างภาพครับ ได้ทำงานในวันสำคัญต่างๆ เป็นความทรงจำที่ดี แล้วเราได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้เก็บรวบรวมตรงนั้นให้กับคนอื่นครับผม
อยากเป็นช่างเสียงในกองภาพยนตร์ค่ะ
ค่ะ
ก็เพราะว่าเสียงเนี่ยจริง ๆ มันเป็นอีก factor นึงที่สำคัญมากๆในหนังเลยใช่ไหมคะ สนใจจุดๆนี้แล้วก็อยากทำให้มันแบบน่าสนใจมากขึ้นนะคะ
ค่ะ เอาละค่ะ ได้รู้ความสนใจเกี่ยวกับอาชีพช่างของน้องๆกันไปหลายช่างเลยเหมือนกันนะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะไปพบกับคุณครูคนแรกของโรงเรียนนานาช่างนะคะ มีคุณครูก็ต้องมีนักเรียน พี่แพรวมีนัดกับน้องคนหนึ่งที่จะเป็นนักเรียนที่น่ารักวันนี้ด้วยไปกันเลยค่ะ
มาแล้วค่ะน้องข้าวหอมใช่ไหมคะ
อ้าว ใช่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่แพรว
สวัสดีค่ะ นี่คือน้องข้าวหอมนะคะ ซึ่งเป็นนักเรียนคนแรกนะคะ ของรายการโรงเรียนนานาช่างของเราค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้แนะนำตัวให้คุณผู้ชมรู้จักนิดนึง
โอเคค่ะสวัสดีค่ะชื่อข้าวหอมนะคะเหมือนวาดพจนานนท์อายุสิบแปดปีค่ะปัจจุบันก็กำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะชั้นปีที่หนึ่ง
ชั้นปีที่หนึ่งปีนี้อายุ
สิบแปดค่ะ
อายุ สิบแปด ปีเท่านั้นเองข้าวหอมมีความสนใจเรื่องอะไรบ้าง แบบว่าเกี่ยวกับอาชีพหรือว่าสิ่งที่ตัวเองอยากเป็น
ก็ที่จริงแล้วเนี่ยถึงหนูจะเรียนมหาจะเรียนมหาวิทยาลัยแล้วใช่ไหมคะแต่หนูก็เห็นว่าการทำงานด้านสายอาชีพเนี่ยถือว่าเป็นด้านที่น่าสนใจก็แล้วกันเพราะว่ามันจะติดตัวเราไปตลอดแล้วก็ไม่แน่ในอนาคตถ้าเกิดหนูเปลี่ยนใจขึ้นมาเนี่ยหนูก็สามารถใช้ทักษะนี้มาเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งสร้างขึ้นมาให้ตัวเราเองได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม เพราะมันเป็นแบบ skill เฉพาะตัวที่ต้องฝึกฝนเนาะ
ใช่ ใช่
ค่ะ วันนี้เนี่ยยังไม่ได้บอกคุณผู้ชมเลยว่าเราสองคนนะคะ จะไปเจอกับคุณครูคนแรกของคลาสเรียนของเราเนี่ยเป็นอาชีพช่างอะไร
อ๋อ อ๋อ
งั้นบอกเลยละกันวันนี้เราจะไปเจอกับ
ช่างตัดผมนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งเขาก็รอเราอยู่
ด้านบนนะอุ๊ยโทรมาพอดีเลยอะ
อ้าวเหรอคะ อ้าวมาแล้วมาแล้ว
ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมใช่จริงด้วย
ใช่ไหมคะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะอ๋อถึงแล้วค่ะงั้นเราขึ้นไปกันเลยไปกันเลยค่ะคุณผู้ชมไปค่ะไปค่ะ
ได้ค่ะได้ ไปค่ะ
ห้องอะไรนะคะ อ๋อ โอเคค่ะ ค่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่ไงไป
ห้องนี้เรียนเนาะ
ช่างเก่งใช่ไหมคะ
อ๋อครับ
สวัสดีค่ะ ดีค่ะ
สวัสดีครับผม
โอ้โห เออนี่บ้านหรือที่ทำงานคะเนี่ย
อันนี้เป็นทั้งบ้านทั้งที่ทำงานได้เลยครับ
อ๋อ โอเค เราไม่ได้มาผิดใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
โอ้โห อืมขออนุญาตเข้ามาข้างในเลย เหมือนบรรยากาศแบบร้านจริงๆเลยค่ะ
ครับ
เอาล่ะทุกคนค่ะและนี่คือคุณครูต้นแบบช่างมืออาชีพในคาบเรียนพิเศษคาบแรกของโรงเรียนนานาช่าง ช่างเก่
สวัสดีครับ
ง ค่ะ
ครับ
ขออนุญาตพูดคุยสอบถามได้ไหมเพราะน้องเขาก็มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นช่างเหมือนกัน
ได้ครับ
ยาวๆเลยนะวันนี้
ได้ครับ
นั่งไหมนั่ง
เชิญนั่งเลยครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะอะใครเข้าก่อนพี่แพรเข้าก่อนโอเคอาจจะสงสัยว่าทำไมเราต้องมาหาช่างเก่งอ่ะช่างเก่งเนี่ยเป็นช่างที่มีประสบการณ์มาเป็นสิบปี
<laughs> เชิญด้านในเลยครับ ครับ
นะคะอยากให้เล่าหน่อยว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้เหรอ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ทำผมนะครับเป็นช่างทำผมเป็นแต่ว่าเป็นลักษณะการทำงานแบบฟรีแลนซ์นะครับก็ไม่ได้อยู่ประจำที่ไหนที่หนึ่งประมาณนั้น
ค่ะ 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 ก็คือตัดที่นี่ด้วยเหรอ
ที่นี่ด้วยครับเป็นเป็นแบบ private ครับก็คือแล้วแต่เป็นรายบุคคลอันนี้
ค่ะ สนิทกันอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าก็คือมีรับงานที่ร้านด้วย
มีครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็เอ่อก่อนหน้านี้อยู่ดีๆมาเป็นช่างทำผมได้ไงเรียนจบ
ใช่
สาขาทำผมเลยหรือเปล่า
อ๋อ แต่เดิมเนี่ยเรียนจบสาขาประติมากรรมครับแต่ก็เรียนโทจิตรกรรมด้วยก็คือวาดรูปนั่นแหละ
ก็คือไม่ได้เกี่ยวเลย
ใช่ครับ
ค่ะแล้วมามาเป็นช่างทำผมได้ยังไงคะ
สิ่งที่เราเรียนมามันเป็นงาน skill ซึ่งมันเหมือนงานหัตถกรรมครับมันใช้ทักษะในการคิดแล้วก็ออกแบบแล้วก็ใช้มือทำก็เลยมองว่าทำผมเนี่ยมันก็เป็นงานอย่างหนึ่งที่ใช้เทคนิคแบบนี้ก็คือ
ใช้ skill พิเศษว่างั้น
ก็ใช้การฝึกฝนเหมือนศิลปะอย่างหนึ่งอะครับเป็นงานหัตถกรรมอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนเริ่มอะค่ะอย่างตอนไปเรียนอย่างเงี้ยค่ะเราเริ่มต้นด้วยมันมันมีปัญหาอะไรไหมคะแบบตอนที่เราไปเริ่มเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เออปัญหาก็มีอยู่เยอะนะครับเพราะว่าตอนเราไปเรียนเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนที่สนใจเรื่องนี้เท่าไหร่เราแค่อยากจะหาวิชาชีพติดตัวปรากฏว่า เฮ้ยงานมันเป็นงานบริการที่ ที่มันต้องเข้าใจงานแบบลึกซึ้งพอสมควรครับอืมตอนแรกเราไปเราคิดว่าเฮ้ยเราจะเป็น
อืม
artist ก็ได้อะไรเงี้ยไปตัดใครก็ได้อะไรเงี้ยปรากฏว่ามันไม่ใช่ที่ใครจะมาให้เราตัด
อือหือ
เราต้องเข้าใจเขาก่อนคือต้องลดตัวเองลงให้ไปผสมกับคนอื่นได้
ยังไงอะคะหมายถึงว่าเราต้องเข้าใจเขาก่อน
เข้าใจเขาคือเข้าใจ
ลูกค้า
นิสัยของเขาความต้องการของเขา บุคลิกภาพของเขาการสื่อสารของเขานะครับแม้กระทั่งบางครั้งเนี่ยเขาบอกเราว่า อยากได้เท่านี้แต่ในใจเขาอาจจะอยากได้อีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องแกะ keyword ให้มันออก
หรอเราต้องเป็นแม่หมอด้วย
ใช่ ใช่
ทำไมอะ
ใจเขา
เราอ่านใจนิดนึงใช่
ทำไมทำทำไมถึงบอกว่าเขาบอกมาเท่านี้แต่จริงๆเขาอาจจะอยากได้มากกว่านี้ยังไงคะ
คือเขาอาจจะบอกว่าเอาสั้นๆแต่ในความสั้นของเขาอ่ะมันอาจจะไม่สั้นสำหรับเราก็ได้ครับถ้าเกิดเราเอาความสั้นในใจเราไปใส่เนี่ยมันมันอาจจะแบบผิดโจทย์ก็ได้
เขาอาจจะ <gasps> ช่างเหลือแค่นี้หรอคะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ยประมาณนั้นอาจจะร้องไห้ก็ได้
มีหรอมีร้องไห้ด้วย
<laughs> ก็ไม่มีหรอกครับมีแต่จะร้อง
ว่าแบบอุ๊ยทำไมสั้นจังตกใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs> เออใช่พี่มันสั้นไปอะไรเงี้ยครับแต่เป็นประสบการณ์ที่เราต้องสะสมครับ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้น
เริ่มตอนตอนที่เริ่มต้นฝึกฝนในช่วงแรกย้อนกลับไปสิบปีที่แล้วช่างเก่งฝึกฝนตัวเองยังไงบ้างหลังจากเรียนแล้ว
ครับ ก็เป็นไปตามขั้นตอนของช่างที่จะเป็นช่างทำผมทั่วไปนะครับก็คือเริ่มต้นจากไปสระผมก่อน
ค่ะ
อ่าผมไปสระผมอยู่ครั้งแรกเนี่ยร้านแรกที่ทำเนี่ยสระอยู่ประมาณหกเดือนสระอย่างเดียว
ยังไม่ได้ตัด
ไม่ทำอะไรอย่างอื่นเลยครับ
ใช่อย่างเดียว
ใครมาใครเข้ามาผมก็สระสระ อ่าสระนี่เป็นการคือด้วยความที่เราเริ่มต้นเราก็แบบมีใจอยากทำก็ทำเต็มที่ครับได้เรียนรู้ลายในการตัดจาก ช่างที่เขาตัดมาเสร็จแล้วเรามาสระเราก็จะเห็นลายในการตัดก็เป็นประสบการณ์เป็นข้อมูลให้เราก่อน
เห็นลายในการตัดหมายถึงว่าเขา
เขาตัดยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นประสบการณ์ให้เราที่นอกเหนือจากที่เราเรียนมาสรุปแล้วคือสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยพอมาเจอกับงานจริงๆเนี่ยแตกต่างกันแบบ
เฉียงแบบไหนอะไรยังไง
พอสมควรมากทีเดียว
ยังไงอะคะแตกต่าง
ก็เราเรียนเราเรียนจากวัสดุที่เป็นจำลองใช่ไหมครับอย่างเช่นหัวหุ่นหรือลูกค้าที่เป็นลูกค้าไม่จริงใช่ไหมครับลูกค้ามาให้ใช้บริการแบบ
ค่ะ
ไม่มี inner มากอะไรอย่างนี้แต่ปรากฏว่าพอไปงานจริงๆเนี่ย ลูกค้าเขาจะเขาจะมีความหวังมีการ คาดหมายเอาไว้อยู่แล้วว่าเขาจะได้อะไรเราต้องอ่านให้ออกประมาณนั้นครับไม่ใช่เรียนมาต้องทำอย่างนี้แล้วเส้นผมแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน
อื ม
พอมาเจอจริงๆใช่ไหมมีทั้งเส้นตรงเส้นงอเส้นหยิกเส้นหยักเนี่ยครับเส้นใหญ่เส้นเล็กเนี่ยต้องเข้าใจหมดเลย ครับ
ปัญหาอะไรบ้างที่พี่เก่งรู้สึกว่าตั้งแต่ทำงานมาแล้วรู้สึกว่า จำที่สุดเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ลูกค้าแบบไหนอะไรเงี้ย
โอ้โหมันมีเยอะมากนะครับปัญหาปัญหาเนี่ยอยู่กับเราจนเป็นเรื่องปกติไปแล้วครับเป็นความคุ้นเคยจนไม่รู้สึกว่ามีปัญหาไหนโดดเด่นกว่ากันแล้วครับ
อ้าวทำไมอ่ะเจอทุกวันเงี้ยค่ะ
คือเจอทุกวันครับคืองานงานนี้มันเป็นงานอย่างหนึ่งที่ต้องแก้ปัญหาให้คนอยู่แล้ว ทุกคนที่มาหาก็ล้วนมีปัญหาถูกไหมครับ มีปัญหามาพร้อมกับคำถามต่างๆครับหน้าที่เราคือแก้ปัญหาอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยปัญหากับเราเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกัน
อื
อ่างานเราเป็นงานแก้ปัญหาฉะนั้นเนี่ยไม่มีปัญหา
ม
มาก็ต้องแก้แบบนั้นนะ
ไม่มีปัญหาเพราะถ้ามี
ใช่ปัญหาคืออาชีพของเราถ้าไม่มีปัญหาเราไม่มีงาน เออนึกออกปะ
ที่วันนี้น้องข้าวหอมมาข้าวหอมได้มาเจอกับคุณครูคาบเรียนพิเศษอยากจะให้ช่างเก่งแบบสอนเบื้องต้นหน่อยค่ะว่าเราจะต้องทำยังไงดีถือว่าน้องมาเข้าแบบ
ครับ ได้ครับ
one day course อะไรแบบนี้
ครับก็น่าจะเป็นเรื่องพื้นฐานทั่วไปก่อน
ค่ะ
อ่าได้ค่ะเอาแบบพื้นๆก่อนค่ะยังยังไม่มีประสบการณ์เลยค่ะ
โอเค ได้ครับงั้นเดี๋ยวก็ต้องไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ
อ๋อ
โอเค
งั้นไป
โอเค
ก่อนจะเป็นช่างตัดผมก็ต้องรู้จักอุปกรณ์ก่อน
ค่ะกรรไกรเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
เราเริ่ม อันนี้เป็นกรรไกรในอดีตที่ใช้มาตลอดที่ผ่านมานะครับอ่าแต่ปัจจุบันนี้ใช้ชุดนี้อยู่ครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
มีกรรไกร
มันต่างกันยังไงอะช่างเก่ง
เออมันก็ดีขึ้นนะครับแค่นั้นนะครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> พอทำงานมานานขึ้นของมันก็ดีขึ้นประมาณ
อ่า แพลเคยได้ยินมาบอกว่าช่างอ่าช่างที่แบบมีกรรไกรตัดผมอะคือแพลจะคุ้นเคยว่ากรรไกรหลักร้อยหรือหลักพันก็แพงมากแล้วจริง
ครับ ครับ ก็มีหลายหลักนะครับมีตั้งแต่ร้อยพันหมื่นแสนก็มี
ๆกรรไกรเป็นแสนเหรอ
มีครับกรรไกรเนี่ยถ้าเกิดว่าเราตีเป็นมูลค่ามันใช่ไหมมันดูเหมือนแพงมันไม่ได้หมายถึงว่ามันจะต้องถูกหรือแพงนะ
ค่ะ
มูลค่าของมันมีความคุ้มค่ากับตัวมันเองก็ใช้ได้
อืม
นะครับกรรไกรก็มีหลายชนิดนะครับอย่างอันนี้ เป็นกรรไกรฟันปลา
อืม
กรรไกรซอยที่กินเนื้อผม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเวลาที่เราตัดไปแล้วผมจะหายไป
ค่ะ
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองดูไหมครับ
เหมาะสำหรับเอาไว้ซอยผมที่เราต้องการให้มันแบบบางลงอืม
เกิดความเบาใช่ครับ
ปกติคือเอานิ้วไหนสอดอะอันนี้คือแบบถ้าสมมติหนูไม่รู้หนูก็จะถืออย่างนี้
อ่าวิธีการจับกรรไกรนะครับแล้วก็ใช้นิ้วนางกรรไกรส่วนใหญ่กรรไกรทุกอันนะครับส่วนใหญ่สำหรับตัดผมจะออกแบบให้เอานิ้วนางใส่เข้าไป
ใช่ไหม อ๋อเหรอขอแอบลองบ้าง
อ่าได้ครับ
คือต้องค่อยๆจับ
นี่ครับ นะครับ
คือต้องเอานิ้วนางเหรอถ้าเป็นนิ้วอื่นมันจะเป็นยังไงอะเดี๋ยวนะลองก่อน
ใช่ครับ ศูนย์ถ่วงมันจะไม่ได้
อ๋อ
อ่ามันจะเกิดความไม่ balance
ใช่เวลาเข้าร้านมันจะเป็นเขาจะทำแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ครับ นิ้วนางมันจะมีแรงส่งมาจากข้อมือโดยตรงครับฉะนั้นเนี่ยขยับแค่นิ้วโป้งก็พอเนี่ย
อืม
มันนิ่งกว่าเลยค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออมันเหมือนกับขยับเฉพาะนิ้วโป้งได้
ใช่ถูกต้องอุปกรณ์ต่อไปก็เป็นหวีที่จะใช้คู่กับกรรไกร
ค่ะ
หวีก็จะมีหลายชนิดนะครับบางชนิดก็จะมีร่องเอาไว้ให้เราไว้สำหรับกรีด
ค่ะ
อ๋ออันนี้คือไม่ได้หักอ่ะอันนี้คือเป็นอ๋อ
แบ่ง ไม่ได้หักใช่ใช่นะครับลองดูครับเอาไว้กรีดแบ่ง section
อ๋อเหรอ
ที่เราจะตัด
นึกว่าหัก
เหมือนหนูเลยหนูก็นึกว่า
อ่า ใช่ เวลาเราตัดผมเราก็ต้องแบ่ง
ค่ะ
ในส่วนที่เราจะตัดอันนี้ก็จะช่วย
อือหือ
หวีห่างผมมักจะใช้กับผู้หญิงหรือผู้ชายที่ต้องการลายเส้นที่เป็นธรรมชาตินะครับเพราะว่าร่องในการแบ่งเนี่ยมันไม่ทำให้ผมดูทื่อหรือแข็งเกินไป นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า ตัดผมชาย barber ที่ต้องการความแมนนะครับ หวีมันก็ต้องถี่ขึ้น นะครับเพื่อให้แบบงานมันออกมาดูแข็งนิดนึงมันจะได้แบบลดความหวานลงไปถ้าผู้ชายมันหวานไปมันก็จะดู
อืม
ดูไม่แมนก็ว่าไป เป็นความเชื่อเป็นความเชื่อ
หวีมีผลด้วย
มีผลว่าหวีหวีช่วยให้เกิดความแข็งความอ่อนได้นะครับกับการมอง
ค่ะ ค่ะ
แม้กระทั่งหวีกับปัตเตอร์เลียนนะครับ เมื่อใช้คู่กันนะครับกับหวีทีๆนะ งานก็จะออกมาแบบแมนๆอ่า
ทีทีแบบเหมือนดูเป็นตารางทีทีอย่างนี้ใช่ไหม
เนี่ยครับอย่างเนี้ยใช่ไหมแต่ถ้าเมื่อเราใช้ร่วมกับกรรไกรนะครับ
อืม
กรรไกรไปตัดนี้ อย่างนี้ ผลที่ได้กลับกลายเป็นว่า สั้นเหมือนกันแต่ดู smooth กว่าน่าดูนุ่มกว่า
อ่า
ในความ
พอพอพอจะคิดภาพออก
ความต่างของกรรไกรกับปัตเตอร์เลียนนะเพราะกรรไกรมีการ
ค่ะ
control จากข้อมือของเรานะเราสามารถ
ค่ะ
สะบัดไปมาได้แต่ถ้าปัตเตอร์เลียนเนี่ยมันเหมือนเอาเครื่องตัดหญ้าไปตัด
อืม เครื่องแบบนี้ไปตัด
มันก็จะเป็นต่อใช่ไหมครับแต่แน่นอนครับคนที่ต้องการความแมนก็ต้องใช้
โอเค ค่ะ
พอหยิบกรรไกรมาไม่เอา ไม่แมนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อ๋อ มีตั้งแต่เรื่องการสร้างความมั่นใจด้วย
ใช่ครับจะมีเรื่องจิตวิทยาด้วย
ค่ะ
การหยิบวัสดุขึ้นมาหนึ่งชิ้นนะครับส่งผลต่อความรู้สึกของลูกค้าทันทีนะครับอ่า
ค่ะ
จริง
จริงไหมใช่ไหมครับถ้าวันไหนพี่จะตัดผมให้น้องแล้วพี่เกิดหยิบมีดโกนขึ้นมาเนี่ย
หนูก็จะไม่ชินแหละหนูก็จะแบบ
อ่าใช่ไหมครับ
เออพี่คะเออหนูขอกรรไกรได้ไหมคะ
เอ้ย ผิดอันหรือเปล่าคะ
ใช่บางทีหยิบมาผิดกับคนที่เราจะตัดเนี่ยแทบจะย้ายร้านเลยนะ
ค่ะ อ่า
แบบว่า
เหมือนไม่มั่นใจ
เออเออพี่ไม่ไม่เอาได้ไหมขออย่างนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเราต้องดูก่อนว่าลูกค้าเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะครับนะครับในกลุ่มของซาลอนก็จะมีแปรงไดร์ผมด้วยเนี่ยครับ
อ่าใช่
ใช่ไหม
มันต่างจากแปรงแบบธรรมดายังไงคะ
เอ่อมันจะ สามารถเก็บผมเข้าไปแล้วหมุนให้มันเรียงครับ
อืม
ผมก็จะเกิดความเงา นะฟอกกี้ด้วยนะ นี้ต้องใช้
อ๋อ
ไว้เผื่อ
ฉีดน้ำ
ต้นไม้ตกแต่งในห้อง
ใช่ครับ
<laughs> ใช่เหรอคะ
ผมผมมันจะมีลักษณะการทำงานอยู่สอง สอง สองรอบนะคือรอบที่มีความชื้นกับรอบที่ไม่มีความชื้นเวลาที่เราจะเซตทรงเราต้องใช้น้ำฟอกกี้ก็ถือว่าขาดไม่ได้นะแม้กระทั่งตอนตัดผมก็ต้องใช้ขั้นตอนต่อมาหลังจากที่เรา รู้จักอุปกรณ์แล้วใช่ไหมครับ เราก็มารู้จักกับ โครงสร้าง
ค่ะ
โครงสร้างของศีรษะของเรามาจากกระดูกก่อนครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ตามมาด้วยกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ตามมาด้วย การกำเนิดของเส้นผม ใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ย การรู้จักกับกะโหลกพวกนี้ มันจะทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องแบ่งผมในส่วนไหนให้เหมาะกับ
แต่ละคนแต่ละกะโหลก
แต่ละคน แก้ม โหนกแก้มไปจนถึงดวงตาใบหน้าทั้งหมดเลย
คือหมายถึงว่าให้ออกแบบทรงผมให้ได้เข้ากับ ทั้งหมดทั้งมวล
โครงสร้างก่อนทำอันนี้คือธรรมชาติก่อน อันนี้คือมาจากภายใน นะครับก่อนที่จะไปสู่ภายนอกก็คือ
ว่าดูสวย
อ่าการแต่งหน้าแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเรามารู้จักกับ ทรงผมแล้วก็ มาจับเส้นผมดูนะ
แขกรับเชิญ
<laughs> คราวนี้เรามารู้จักกับสภาพเส้นผมนะครับผมมีหลายแบบถูกไหมครับมีเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นกลางเส้นตรงเส้นหยักเส้นงอนะครับอย่างลักษณะนี้ถือว่าเป็นผมธรรมชาตินะครับทีนี้ถ้าเราจะตัดผมเราต้องรู้จักกับเส้นผมก่อนว่าแต่ละคนมีความพิเศษยังไงคราวนี้เดี๋ยวเราลองมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หวีผมดูไหมมาจับมาสัมผัสดูไหมครับ
ขออนุญาตนะคะแขกรับเชิญ
ครับ หวีผมนะครับ
ให้น้องลอง
ถ้าเราสังเกตวิธีการหวีที่ดีครับ เราจะดูว่าโคนผมเนี่ย มันงอกมาทางไหน อย่างเช่น
อืม
ถึงแม้จะเป็นหัวหุ่นนะแต่ก็ใช้ได้ จะเห็นว่าเส้นโค้งมาทางนี้
อ๋อ
อ่าถ้าเกิดว่าเราจะหวีให้ดีเราก็ต้องหวีตามนี้
หวีตามเส้นผมนะคะ
มันจะเกิดการเรียงตัวที่ดีขึ้นนะครับยิ่งมันจะใช้ร่วมกับการตัดได้ดีฉะนั้นการหวีเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับของการจะเป็นช่างนะครับหวีผมให้ดีก่อน
ค่ะ
คราวนี้สมมุติว่าเราจะตัดผมบ๊อบลักษณะการแบ่งผมบ๊อบนะครับรูปศีรษะเป็นอย่างนี้
อือหือ
นะครับถ้าเราตีความว่ามันเป็นเส้นตรงนะครับ มันคืออันนี้มันคือโค้งไอการที่เราจะแบ่งผมให้ตรงตามรูปศีรษะเนี่ยตรงนี้มันเป็นจุดที่มันโค้งเห็นไหมครับ
ค่ะ
ใช่ไหมจุดที่มันกลมๆจาก center ตรงกลางเนี่ยนะหมายความว่าเราแบ่งผมเราก็ต้องแบ่งโค้งตาม
อืม
อ๋อ
เห็นไหมครับ อันนี้คือต้นกำเนิดของการแบ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วค่อยมา ไล่มาตามรูปศีรษะที่มันตรงขึ้นมันก็จะตรงมากขึ้น
อืม
อ่ะเดี๋ยวน้องลองแบ่งดูก่อนก็ได้ครับ เริ่มจากแบ่งครึ่งก่อนครับ
แบ่งครึ่งเหรอคะ
อ่าครับแบ่งครึ่งครับพื้นฐานเราอาจจะแบ่งผมเป็นสี่ส่วนก่อนก็ได้ครับเป็นส่วนหน้าสองส่วนส่วนหลังสองส่วน
เอาละม้วนผม
ม้วนอย่างนี้ แล้วก็เริ่มจากช่อที่หนึ่ง บางบางๆก่อนเลยครับนี่จะเห็นว่าศีรษะตรงนี้โค้งโค้งมาอย่างนี้
อ่า
ใช่ไหมครับทีนี้การแบ่งผมก็ต้องโค้งตาม ถูกไหมครับ ก็จะเกิดช่อที่หนึ่งอ่าลองทำฝั่งนู้นดูครับ
โค้งตาม ได้ไหมคะ
อ่าได้ครับโค้งตามรูปกะโหลกนี่มันดูดูเบาๆฉีดน้ำหน่อย ให้เกิด
อ๋อให้มันมีน้ำหนัก
มาเรียฟอกกี้
ให้มันมีน้ำหนักอ่าฟอกกี้ก็เริ่มทำงานแล้ว เราต้อง ประคองมันให้มันเห็นชัดๆแค่นี้ก็พอนี่คือธรรมชาติครับ ก็ตัด จบ ช่อที่หนึ่ง ตัดไหม
ได้ค่ะ
ตัดเลย
เก่งมากครับสวย
ตัดเลย
อ่าคราวนี้ก็ลองตัดดู
อย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ ลูกค้าคนนี้นะครับมีผมข้างบนที่สั้นกว่าฉะนั้นเนี่ย หมายความว่าถ้าเราตัดบ๊อบนะครับ ทรงนี้เราตัดแค่นี้เสร็จแล้ว
เพราะว่าข้างบนเขาสั้นมาอยู่แล้ว
ข้างบนมันสั้นมาอยู่แล้วถ้าเกิดปล่อยลงมาปุ๊บมันก็จะคุมเส้นล่างที่เราตัดไปแล้วอย่างนี้ อ่าคราวนี้พอมันแห้งเราก็มาดูเรื่องความหนาบางก็เกิดการสไลด์หรือทำ texture ให้เบาลง อ่าหุ้ยตัดผมเสร็จแล้วทรงหนึ่งเห็นไหม ประมาณนั้น
เก่งมากเย้ เราได้ลองทฤษฎีไปแล้วนะคะได้เหมือนกับว่าได้รู้จักสิ่งของเครื่องใช้แล้วก็ได้ลองตัดกับหุ่นไปแล้วแต่คราวนี้เนี่ยเป็นภาคปฏิบัติจริงเรื่องราวจริงเปลี่ยนบุคลิกภาพจริงๆคนจริง ให้น้องตัดจริงนี้ดีไหม
ก็ได้
ให้เป็นลูกมือได้ไหมให้แพรให้ให้แพรกับข้าวหอมเป็นลูกมือ
เป็นลูกมือดีกว่า อ่าได้ก็ดูงานดูอะไรจะลองตัดก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ หรอเล็กน้อยอะไรอย่างนี้ได้ไหม โอเคงั้นวันนี้นะคะเรามีนางแบบค่ะที่จะต้องการเปลี่ยนลุคจริงๆเห็นบอกวันนี้อยากตัดผมมาด้วยเออ
อ่าได้
นะคะน่าจะเป็นประสบการณ์จริงจะได้เห็นค่ะคุณผู้ชมจะได้เห็นว่าเอ๊ะอาชีพนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาทำกันยังไงงั้นเบิกตัวแขกรับเชิญเลยค่ะ
เปิดตัวนางแบบของเราคุณเหมยค่ะ
เย้มาแล้วค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เอาทรงทรงไหนดีคะช่าง
วันนี้เอาให้เปลี่ยนแปลงแบบสบายๆก็พอครับก็คือตัดความยาวขึ้นหน่อยเพราะตอนนี้มันหนาแล้วพอมันหนาแล้วมันจะฟีบตรงนี้อ่าพอเราเพิ่มวอลลุ่มตรงนี้จะดูพองขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะมีหน้าม้า
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ให้มันเกิดความเปลี่ยนแปลงเป็นแบบน่ารักน่ารักหน่อยแต่หน้าม้าของเราเนี่ยจะไม่ไม่ลึกมากนะ
โอเค ค่ะ
ประมาณนั้นจะช่วยให้หน้าผากดูกว้างขึ้นนะครับเพราะ
โอเคค่ะ
หน้าผากเขาค่อนข้างจะ แคบนิดนึงจะได้เพิ่มให้ดูกว้างขึ้นหน่อย
ค่ะ อ่า
แบบนั้น
โอเค
ประมาณนั้นโอเค
เริ่มเลยไหมคะ
อ่า
เออไวๆเออลูกมือไว
อ่าดีมากเลยครับสวยมากเลย ไว้ด้านหลัง
โอเค
<laughs> นี่ครับเรากำหนดความยาวของลูกค้าครับ จากทรงนี้ครับ อยู่ที่ประมาณนี้ ตัดในแนวเฉียงเพื่อเพิ่มวอลลุ่มให้เนื้อผมนะเราเริ่มที่หน้ามาก่อนกำหนดไว้แค่นี้พอเราใช้การเฉือนใช่ไหมครับ
หนูเคยเห็นในเน็ตที่เขาแบบ
บิดบิดนะ
ใช่บิดบิดแล้วเขาก็มัดแล้วเขาค่อยตัดอะไรเงี้ย
ใช่
หมายถึงตัวเราบิดแล้วตัดเนี่ยเหรอ
<laughs> ตอนนี้เราจะแบ่งในรูปแบบของครึ่งที่แท้จริง ได้ได้ส่วนหน้าที่เราจะตัดแล้วนะครับ เอาเอาเส้นหน้าของด้านนู้นมาเพื่อวัดระยะใช่ไหมครับเห็นไหมเส้นนี้นะครับแค่นี้เองครับเราก็ตัดตามเส้นนี้มา ตัดถอยหลังมา
อืมคือเราเอามาจากข้างนู้นมันจะได้เท่ากัน
ใช่ point cutting เส้นหน้าใช่ไหม ฮึบ
อ๋อ
เส้นหน้าอันนี้ รวมมาส่วนที่เกินตรงนี้ยังเกินอยู่ใช้วิธีการ deep cutting ก็คือการตัดในแนวลึก หวีจนกว่าจะพอใจนะครับนี่ไกด์เดินทางไปหาตรงนี้ มันยังดูไม่ธรรมชาติเท่าไหร่ อ่านี่ก็เสร็จแล้วครับการตัดแล้วก็หน้าม้านิดหน่อยเป็นไงบ้างครับทรงนี้
สอบถามความรู้สึกคุณเหมยเป็นไงบ้างคะ
ก็พอใจมากเลยค่ะ
<laughs>
ไม่ใดก็สวยนะคะ
ใช่อันนี้คือลักษณะธรรมชาติเลยครับสระผมเสร็จก็เป็นงี้เลยไม่ต้องทำอะไร
วันนี้ขอบคุณนางแบบรับเชิญของเรานะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องถามเด็กนักเรียนของเราในวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ดูที่จริงมันดูน่าสนุกมากๆเลยกับการแบบใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเราเนาะในการ
ค่ะ
ให้การทำให้แบบว่าลูกค้าเราพอใจกับในทรงผมของเราอะไรอย่างเงี้ยลูกค้ามีความสุขแล้วก็มีความสุขด้วยถูกไหมคะแล้วก็เอ่อเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่ติดตัวเราไปตลอดเลยอย่างที่พี่เก่งตอนแรกๆที่พี่เก่งบอกว่าเดินทางไปด้วยแล้วก็ตัดผมไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึ อืม ค่ะ
ซึ่งอาชีพเหล่านี้มันก็ติดตัวเราไปตลอดเนาะแล้วก็สามารถหารายได้ให้เราได้ด้วย
ค่ะ อืม
แล้วก็ที่สำคัญในวันนี้พี่เก่งสอนสนุกมากๆเลยพี่เก่งเป็นครูด้วยหรือเปล่าคะ
มีไปบรรยายอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ่ามีมีไปร่วมงานกับสถาบันอยู่สถาบันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ประมาณนั้นครับแต่ว่า ก็เพิ่งจบคอร์สไป
ทีนี้ในอนาคตของอันนี้ถามเผื่อน้องๆเนาะคนที่อยากจะเป็นช่างทำผมช่างตัดผมเนี่ยค่ะอนาคตของเส้นทางอาชีพนี้เนี่ยเขาสามารถทำอะไรได้บ้างอะคะ
ก็ในในในวิชาชีพนี้นะครับมีมีหลาย process หลายกระบวนการนะครับ
ค่ะ
จะมีในฝั่งของ งานเกล้าผมก็ได้งานอีเวนต์ต่างๆก็ได้หรือว่าจะมาเป็นสายบริการลูกค้าแบบตัดซอยในซาลอนก็ได้มีหลายอย่างนะครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ หรือเปิดร้านตัวเอง
เปิดร้านก็ได้เป็นฟรีแลนซ์ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
อ่าเปิดเอ่อเป็นผู้จ้างก็ได้เป็นอะไรก็ได้ได้หลายอย่างครับ
ค่ะ คือเหมือนกับมันปรับเปลี่ยนได้อยู่ที่อยู่ที่เราจะไปได้ถึงตรงไหนด้วยถูกไหม
อ่า ใช่ ถูกครับอย่างในยุคปัจจุบันนี้นะครับ
อืม
เอ่อด้วยความที่เป็น new normal นะอันนี้เข้ามาในเรื่องของปัจจุบันเนาะ
อืม ค่ะ
ก็จะมีเรื่องของการ delivery ก็มีเพิ่มเข้ามา
หมายถึงว่าช่างตัดผมไปหาลูกค้า
ใช่ไม่ไม่ไม่ต้องลูกค้าไปหาช่างที่ร้านแล้วช่างสามารถไปหาลูกค้าที่ร้านได้แล้วอีกอย่างหนึ่งยังมีพวกแพลตฟอร์มต่างๆมาเป็นตัวเชื่อมด้วย
ค่ะ
ให้ลูกค้ากับช่างสามารถได้พบกันก็มี อ่าแล้วยังมีรูปแบบของร้านที่เปิดให้ช่างฟรีแลนซ์เข้าไปใช้ space ก็มี
อ๋อ
เออไม่จำเป็นที่ต้องแบบไปเป็นประจำที่ไหนหรือเปิดร้านเองหรือมีต้นทุนอะไรมากแบบนั้นก็ได้ครับ
ค่ะ สมมติว่าใครดูอยู่แล้วรู้สึกว่าอยากจะเรียน
อ๋อจริงๆแล้วปัจจุบันนี้มีเยอะเลยนะครับมีทั้งแบบออนไลน์ มีทั้งแบบ ไปโรงเรียนก็มีนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ยมันไม่ใช่การเรียนรู้อย่างเดียวครับต้องไปทดสอบดูก่อนว่าตัวเราอะ
ชอบไหม
ชอบไหมเพราะว่า ทางเลือกมันเยอะแล้วก็วิชาชีพเยอะมากนะครับปัจจุบันนี้ถ้าเกิดว่าเราไปเราไปลงทุนในการเรียนในราคาสูงแล้วเกิดค้นพบว่าเราไม่ได้แบบ เฮ้ยชอบมันจริงๆอะไรเงี้ยมันก็น่าเสียดายฉะนั้นเนี่ยลองไปเรียนในคอร์สของรัฐบาลหรืออะไรก็ได้ที่มัน
สอนฟรี
สอนฟรีก็มีนะครับสารพัดช่างอะไรอย่างนี้หรือว่าศูนย์ฝึกวิชาชีพไปไปดูบรรยากาศก่อนไปจับไปอย่างที่เราทำวันนี้ไปสัมผัสดูก่อนว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่เปล่าอะไรเงี้ย
มันใช่ไหม
ก็แอบใช่อยู่นะคะ
อ่าก็สนุกใช่ไหมครับอ่าถ้าเราสนุกกับมันก็โอเคครับ ใช่
สุดท้ายนี้พี่เก่งมีอะไรอยากจะฝากอีกไหมคะว่าอาชีพนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นฟรีแลนซ์แล้วมันสบายจริงไหมหรือว่ามีอะไรอยากจะบอกกับน้องๆที่รับชมรายการอยู่ไหมคะ
จริงๆแล้วในในส่วนงานที่ผมเป็นฟรีแลนซ์นะครับมันก็มาจากการฝึกฝนฉะนั้นเนี่ยไม่ว่า จะอาชีพอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีความชำนาญแล้วเป็น expert ในด้านนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย เราต้องอดทนฝึกฝนอย่างต่อเนื่องนะครับจนชำนาญแล้วครับฉะนั้นเนี่ยอย่าอย่าอย่าไม่อยากให้ไปมองตรงปลายทางนะครับฉะนั้นเนี่ย ถึงอยากให้ทุกคนได้ค้นพบก่อนว่าตัวเองชอบจริงไหมเพราะมันจะต้องอดทนสูงมากนะครับก่อนที่จะมาเป็นตรงนี้ครับครับ
ฟรีแลนซ์ที่ดูเหมือนสบายมันคือปลายทางมากๆ
ใช่ครับมันมีเรื่องของระเบียบวินัย ความขยัน ความเหนื่อยล้าอะไรอยู่ซ่อนอยู่เยอะครับประมาณนั้น
แล้วก็ต้องแบบใฝ่หาความรู้ไปเรื่อยๆด้วย
ใช่แล้วไฟมันต้องไม่ดับอืมไม่ท้อพูดง่ายๆถ้าเกิดท้อก็ก็จะเป็นไม่ได้ต้องถอยไปครับ
ต้องเติมเชื้อเพลิงเข้าไปนะคะ
ใช่ครับ
ห้ามหยุดค่ะ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะน้องๆคนไหนที่ดูอยู่แล้วสนใจอยากจะมาเจอกับอาจารย์เจอกับคุณครูแบบที่น้องข้าวหอมเนี่ยได้เจอกับช่างเก่งก็สามารถติดต่อมาทางรายการของเราได้เผื่อว่าน้องๆเนี่ยจะได้ไปเจอช่างในอาชีพที่น้องสนใจจริงๆก็เป็นได้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณครูคนแรกของรายการโรงเรียนนานาช่างช่างเก่งค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ยินดีมากที่สุด
ค่ะคุณครูคนแรกของคลาสเรียนพิเศษเรานะคะจะบอกว่ารายการของเราเนี่ยรายการโรงเรียนนานาช่างก็จะมีช่างผู้เชี่ยวชาญมาเป็นคุณครูพิเศษแบบนี้ทุกสัปดาห์นะคะติดตามให้ดีค่ะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นช่างอะไรติดตามได้นะคะกับรายการโรงเรียนนานาช่างทางช่อง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกนะคะหรือว่าในเว็บไซต์ของเราค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ แอล ที วี ดอท ที วี เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ แอล ที วี สี่ แล้วก็ ยูทูบ ดอท คอม สแลช เอ แอล ที วี สี่ รวมไปถึง ไลน์ แอดด้วยนะคะที่ แอท เอ แอล ที วี สี่ ค่ะงั้นวันนี้เราทั้งสามคนช่างเก่งข้าวหอมแล้วก็แพรวลาไปแล้วเจอกันครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อยากให้ทุกคนได้ค้นพบก่อนว่าตัวเองชอบจริงไหมเพราะมันจะต้องอดทนสูงมากก่อนที่เราจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยเราต้องอดทนฝึกฝนอย่างต่อเนื่องนะครับจนชำนาญแล้วครับฉะนั้นเนี่ยอย่าอย่าอย่าไม่อยากให้ไปมองตรงปลายทางนะครับมันมีเรื่องของระเบียบวินัย ความขยันความเหนื่อยล้าอะไรอยู่ซ่อนอยู่เยอะแล้วไฟมันต้องไม่ดับไม่ท้อพูดง่ายๆถ้าเกิดท้อก็ก็จะเป็นไม่ได้ครับ